เอาแต่ตัวที่แบบ ที่เราแบบอยากลองนะครับ มาดูนะ นี่แน่ โอ้โห เฮ้ย โหดว่ะ รถตักดินมาครับ โอ้ย เจ๊เขา ไม่แน่ โอ้โห Wild Cat Slot อ้าวมีนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย มันมี Wild Cat Slot ให้เรานี่หว่า เอาเลยครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไร เจ็ด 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 ตองเจ็ด เอ้า ได้รางวัลนะครับ โอ้นี่มันแจกกันชัดๆเลยนะน้อง โอ้โห โบนัส spin ครับ เขาบอก tap อีกทีนึงวะ ให้ spin อีกทีนึงวะ รอบนี้ไม่น่าจะได้แล้วนะ ได้ก็เทพแล้วครับแหมหว่าแล้ว โอ้ย เครื่องพัง ปัง เรียบร้อยฮะ มันมุกแบบนี้แหละครับ สองรอบ สามรอบแล้วนะ เอาละ ได้ แปดร้อยกว่า เออ แต่มันก็แจกนะครับ เป็นคนดีอยู่นะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีแพ็คนี้ใช่ไหม แพ็คนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่แพ็คนี้ แพ็คนี้จะหมด แพ็คนี้จะหมดแล้ว แพ็คนี้ แพ็คนี้นะ อ่า ซึ่งพี่จิ๊บผ่านได้ พี่จิ๊บก็จะได้หนึ่งครั้งนะครับ แพ็คนี้ก็ประมาณ สามร้อยบาท แล้วก็ แพ็คนี้ อ๋อ เออ แพ็คนี้ก็คือแพ็คเดียวกันนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวพี่จิ๊บจะไปนะ กิจกรรมนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่นี่นะ มี Obis นะครับ นี่นะ กับ เอ่อ Natural Guardians นะครับ นี่นะ พี่จิ๊บจะเอานี่ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ Get Platinum Shard หนึ่งเม็ดนะ <laughs> ถ้าอันเนี้ยมันไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวอันนี้เราเข้ามาทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นอีกทีนะ อันเนี้ย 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 อันนี้เล่นอีกทีก็ได้ เอานี้ก่อนนะครับ อันนี้มันจะได้ชาร์จหนึ่งอันนะ เอานี้ก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบ อาหารแมว เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้ไปเลยนะน้อง แหวบ เหมือนแจกฟรีอ่ะ เออ ไอ้ยา เออเบอร์ super rare ตัวแรก น้องน้ำแข็งจ้า Bliza ไอ้ยา เท่ว่ะ Use now เลยครับ พี่จิ๊บใช้เลยนะ Unlock Character เลยนะครับ ตัวนี้นะ ใช้กับ Voli นะครับ อ้าว super rare เจ้าตัวนี้คือแมวดาวเทียมนะครับ Cat Base Mini นะ โอเค อ่า rare ครับ <laughs> มาทาดอน้อย มาทาดอ cat ครับ และแล้วมาอีกแล้วสินะแกตัวอะไร Thief Cat ครับ แมวโจรนะครับ และแมวหลุมดำครับ super rare ครับ ตัวนี้ก็คือ Nymph Cat นะ เออ <laughs> เล่นง่ายเนาะ และก็ตัว rare มาอีกแล้วครับ แมวโกงกางนะ Steel Cat นะครับ และแมวอะไรวะเนี่ย รถตักดินนะก็มาแล้ว Black Hole Cat นะครับมาอีกแล้วนะ super rare โอ้ย rare มาอีกแล้วครับ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวอมอมเมจินะครับ โอเค แมวค้อนก็มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งตัวนะ Viking Cat โอ้โห Steel Cat มาอีกหนึ่งตัว โอ้ เจริญพรจริง และก็ rare มาอีกหนึ่งตัวครับ Cat Gunslinger นะ อ้าว แล้วเราได้ Platinum Shard มาหนึ่งอันครับ โอ้โห สารพัดแมวว่ะ Use ไป New Cat ครับ Unlock ไปนะ Nim Zero Area Attack Long Distance เออ เจ้านี่ก็ดีนะ เจ้านี่ก็ดีนะ เจ้านี่ล่ะ Cascade Muase อ๋อ เจ้านี่ก็คือยิง นี่คืออะไรวะ Wave Attack อ๋อ Extra Damage to Energy Release เดี๋ยวฉันจะลอง ฉันจะลองใช้โปรแกรมดูนะ รถแบ็คโฮโอ้ Attack Only ว่ะ Critical Extra Money มีทุกอย่าง แต่ไม่ใช้ ฮ่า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 ไปไหนแล้ววะ ขนาดคางูยะฉันยังไม่ใช้เลย เนี่ย มานะครับ Bliza นะ โอ้โห น้องไม่มีทุกอย่างเลยว่ะ Slow Zombie Killer Immune to Slow นะ โอ้โห Warp Blocker สุดยอดเลยครับ Area Attack Omni Strike Wide Attack Colossus Slayer Increase Attack Damage and Defense versus Colossus Enemy นะ โอ้โหโหโห สุดยอดเลยว่ะ Evo Level สิบนะ เจ้านี่ล่ะ เจ้านี่ยังน้อยกว่าเยอะเลยนะ ดูดิ Freeze Warp Blocker Area Attack Once level สามสิบ use X P to cat foot to evo อืม ต้องใช้ cat foot นะ เอาละ เออเอาตรงนี้ก็ได้วะ อิตาลีนี่แหละ อ่ะ เราจะเป็นการทดลองนะจ๊ะ ฉันจะยังไม่ปล่อยใครออกไป จะปล่อยเจ้านี่ออกไปดูนะ โอ้ยน่ารักมาก จากหน้าตาน่าเกลียดกลายเป็น เอ้ยนี่มาแล้วครับ พิซซ่านะ อุ้ยไวอยู่นะเนี่ย แซงเลยนะ นี่เราจะเอาแต่ตัวที่แบบ ที่เราแบบอยากลองนะครับ มาดูนะ นี่แน่ โอ้โห เฮ้ย โหดว่ะ รถตักดินมาครับ โอ้ย เจ๊เขา ไม่แน่ โอ้โห แช่แข็ง พลังแช่แข็ง อยากได้พลังบาฮามัตนะ เดี๋ยวขอรอแป๊บนึง เฮ้ย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย โห รถตักดินครับ รถตักดินมาแล้วว่ะ บาฮามัตว่ะ มาแล้วว่ะ จะทันมาถึงไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เบาได้เบา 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 โอ้โห เจ๊ เจ๊คนนี้เขาได้เปรียบนะ อยู่ข้างหลังนะครับ ยิงระยะไกลอยู่นะ มาแล้วครับ บาฮามัต โอ้โห ตายไปแล้วหนึ่ง ใครว่าตาย เฮ้ย ตายง่ายแบบนี้ไม่ได้นะพวก มาแล้วบาฮามัตนี่มาช้ามากเลยนะ อย่า โอ้ยชาร์จพลัง โอ้โห อะไรวะเนี่ย กว่าจะโจมตี โคตรช้าเลย เอาไปอัพน้องตัวนี้ก่อนดีกว่า เออนะครับ นี่นะ น้องตัวนี้ดีกว่านะ อึดด้วยนะ อึดมากนะน้อง ดูดิ อยู่ตั้งนานแล้วยังไม่ตายเลย โอ้โห แต่เจ้านี่แรงว่ะ โคตรแรงเลยเนาะ เอาละครับน้องๆ ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทดลองร่างของน้องนะ น้อง Blizana นะครับ นี่นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะ Blizana นะครับ เอ่อ มาจาก Bliza นะ เป็นร่าง True ไม่ใช่ True Form ดิ เป็นร่างที่อัพมานะครับ จาก เอ่อ ร่างเด็กของน้องนะ นี่นะครับ จากร่าง Uber Super Rare เออ จากร่าง Bliza นะ นี่นะครับ เจ้าหญิงตัวน้อยของเรานะ พอเราอัพมานะครับ เดี๋ยวนี้พี่จิ๊บก็อัพมาเลเวลยี่สิบห้านะ ก็เพิ่ม stat มาอีกนะครับ เพิ่มมาอีกนะ Barrier นะครับ Zombie Killer Resistance นะครับ แล้วก็เพิ่มพลัง slow มาอีกนะ เออ ตอนแรกก็มีอยู่แล้วนี่หว่า slow นะ เพิ่มเกาะมานะครับ แล้วก็เพิ่ม Barrier Breaker นะ ทำลาย Barrier นะครับ แล้วก็น้องเป็น เอ่อ เนี่ยนะครับ Colossus Slayer นะ Colossus Slayer ก็คือตัวที่มันจะมี เอ่อ เหมือนผลึกสีดำๆอะไรฝังมันอยู่ที่ตัวสักอย่างนะ มันจะทำให้เก่งขึ้นนะ แล้วก็ เอ่อ วี เอส นะครับ นี่นะ slow นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ slow เอเลี่ยนกับซอมบี้นะ ถ้าโดนถ้าไม่ตายน้องคือเจ็บหนักเลยนะครับ นี่นะ นี่นะเขียตุ่มเนี่ยครับน้องก็โตขึ้นเป็นสาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูน้องดูนะ ตอนนี้น้องเลเวลยี่สิบห้านะครับ อัพไปนะฮะเดี๋ยวจะอัพให้เป็นเลเวลสามสิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ อีโว ยังไม่ได้นะ มันยัง อีโว ไม่ได้นะ มันยังมีแค่สองร่างนะครับ ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะปรับให้มี อีโว ไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ ว่าน้องจะเก่งแค่ไหนนะครับโอเค พี่จิ๊บจะลองประมาณด่านนี้แล้วกันครับ เอ่อ เชียร์แพนฟิลิปปินส์แล้วเนาะ ฟิลิปปินส์แน่นเดี๋ยวจะให้น้องฉายเดี่ยวเนี่ยความเฉิดฉายของน้องนะ มาดูอีกที เลือดน้อยวะ นี่นะครับ นี่นะ Blizana นี่ครับ เอฟเฟกต์ครับ น้องเป็น zombie killer นะ ลงด่านซอมบี้นี่คือสู้สบายนะครับ ยกเว้นตัวที่มันตีเร็วๆนะไอ้พวกซอมบี้ที่ตีเร็วอะเดี๋ยวน้องจะโจมตีไม่ทันเขานะครับ เฮ้ย มันมาถึงบ้านแล้วแล้ววะเฮ้ย มันตีบ้านแล้วแล้ววะ อึกอึกโอ้ย โอ้ย เอาเลยครับ น้อง Blizana นะ ดูนะครับ เอฟเฟกต์ของน้อง นี่ฮะ ปังเนี่ยครับ นี่ยาก น้องตีค่อนข้างช้าอยู่นะ เดี๋ยวดู stat น้องนะครับ โอเคครับ ในร่างที่หนึ่งของน้องนะ เลือดน้องจะประมาณแค่พันสองเองนะครับ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบ damage นะ ก็ถือว่าเลเวลยังน้อยนะครับ แล้วก็การโจมตีค่อนข้างจะช้านะ แปด วิเลยนะครับ ในการโจมตีหนึ่งครั้งนะ Movement Speed สิบสอง ก็คือเดินก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้เร็วอะไรมากนะ ไม่ได้ช้ามากเกินไปนะครับ ก็พอพอได้นะ knockback สามครั้งนะครับ แอนิเมชันนะครับ มี หกสิบ เอ่อ สอง วินะครับ แล้วก็ ห้าสิบหก อีก หนึ่งจุดแปดเจ็ด วินาทีนะครับผม Recharge Time ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบหกถึงสิบเจ็ด วินาทีก็ถือว่าไม่นานมากนะ ในการที่จะเกิดน้องขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเราปรับน้องเลเวลสามสิบเนี่ย พลังโจมตีน้องจะขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะ แล้วก็ multi-hit นะครับ น้องจะโจมตีสามครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ เหยียบจังหวะสุดท้ายนะ แล้วก็มี Omni Strike นะครับ ในร่างแรกเนี่ย ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้องนะ ที่จะทำให้ slow Alien กับซอมบี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นร่างที่สองนะ ร่างที่สอง damage ขึ้นมาเยอะเลยครับ เป็น โอ้โห สามหมื่นสองพัน เลยนะ พลัง Attack สามร้อยห้าสิบ นะครับ การโจมตีก็ยังช้าเหมือนเดิมนะ แปด เอ่อ แปดจุดสองสาม วิเหมือนกันนะครับ Movement Speed อะไรเท่าเดิมหมดเลยนะครับ ตัว Animate เอ่อ Animation ต่างๆ ก็ยังเวลาเท่าเดิมนะ Recharge Time จะนานขึ้นนะครับ น้องๆ ต้องเข้าใจนิดนึงนะ เพราะว่าน้องเก่งขึ้นนะครับ กลายเป็น แปดสิบแปด วินาทีเลยนะน้องๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วิประมาณนี้เลยนะ นานพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ Special Ability น้องนะครับโจโจมตีแบบ multi-hit เหมือนเดิมนะสามครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็ แปดพัน นะครับสองวิ ครั้งที่สอง แปดพัน นะครับ ครั้งที่สาม ถ้าเหยียบลูกโลกนี่นะ ปั้งทีเดียวก็คือแตกนะครับ อีก หมื่นหกพัน นะนี่ฮะนี่ฮะท่านี้นะ รุนแรงมากเลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ stat ของน้อง Blizana นะ โอเคครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ น้องๆ ก็พี่จิ๊บก็มารีวิวให้ดูเนี่ยสำหรับด่านที่สามแล้วก็การสุ่มนะครับ ตัวละครใหม่ๆนะ เออนะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมนี้อยู่นะ Neo Best of the Best นี่ครับ แต่ว่าค่า Over Super Rare ก็จะต่ำนิดนึงนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็ ก็ลองดูได้ครับ ใครอยากลองนะ จิ๊บก็ได้จากตัวนี้มาแล้ว อืม แล้วก็พวก rare นะครับ พวก super rare นี่นะ แล้วก็พวกนี่นะ normal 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 ยู โอ อ๋อ เจ้าพวกนี้ เออ นะครับ นี่นะ ก็จริงๆก็อยากได้ตัวนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะกันนะครับ ผม คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง PJIB GAMER นะครับ แล้วก็ เอ่อ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็แจ้งมาได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ Battle Cat กับพี่จิ๊บต้องลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ